แจ้งแล้ว
แบบฟิวแกล้งหนูค่ะ
ก็ฟิวแกล้งหนูติ
หนูแกล้งพ่อ
เออ กิกิ กิกิ นี่มาหน่อย
หนึ่งขวด
แจ้งแล้วอีบีมันนึ่งข้าวแล้วบ่วะ
นี่แหละ
แจ้งแล้วบัดนี้ แจ้งแล้ว ไก่ขันละง่อมเลย ซุ่มน้อย แปรงฟันก่อน หาน้ำสระเนี่ย อากาศดี อากาศดีแท้มื้อนี้ โอ้ไอน้ำขึ้น แปรงฟันก่อน หลับดีบ่ยาย ตื่นจักโมง ตื่นที่เที่ยงคืนพุ่นติ
รับเป็นอยู่นี่แหละ
มื้อนี้คือบ่ไปดังไฟให้แหน่ มื้อนี้
คือบ่ดังไฟ
มันดังเนาะ มื้อนี้หมอกหลายกว่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานบ่มีหมอกมื้อนี้หมอกหลาย ล้างหน้าแปรงฟันก่อน หม่องแปรงฟันเรา มีขันบ่บี บ่ น้ำใสดีตัวละ
ตักมาจากอันนี้บ่
เอาไปหยัง เดี๋ยวไปหยังบัดนี้
ตักขึ้นมาบักงามนึง
น้ำใสๆแล้วยายเนาะ น้ำใสดี
น้ำสระนี่ก็เป็นจังซี่ล่ะแต่กี้ เขาโยกซี่ล่ะ เป็นน้ำหิน อันนี้มันถืกเฟียง ไม่เวียงตักขึ้นมาบักงามหนึ่ง
มันเป็นน้ำดินซื่อๆ
อันนี้มันเป็นน้ำเฟียงแหมมันเลย
นี่แหละน้ำคือน้ำสางนะ
เออแม่นอยู่
<coughs> มันคือน้ำสางน้ำมัน เฮ็ดน้ำประปา คือสิคัก กินกาแฟกาแฟ กาแฟฮ้อนๆ สิไปจักโมงล่ะบี
8 โมง 9 โมงนี่ล่ะยายตอนว่า เพิ่นสิไปรับยายของอีกยายของสิมาฮอดประมาณ
จัก
8 โมง
โอ้ลงฮอดจักโมงบัดนี้
ฮอดเที่ยง
เออ
มาเกี่ยวข้าวมันแล้วลูก
<laughs> เกี่ยวไว้ให้สิท่าเดี๋ยวจงไว้ให้อยู่ดอก ฝากมาเกี่ยวเด้อ
นี่ว่าสิไปมัดเข่าเดี๋ยวนี้ อยากได้ตอกมัด เพราะว่าเจ้าของมัดเฟียงบ่เป็น
ตอกมันต้องยาวเด้อยายตัวนี้มันมัดบ่ได้ดอก
ตอกยาว
บ่ล่ะแต่ว่าตอกยาวหั่นล่ะเขามีขายอยู่แต่ว่ายายบ่ได้ซื้อมา
ตอกสอง
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ดีกว่า ยาม
ดีติ
หมอกลงนี่มันอ่อนดี เหนียวดี แก้วเอ
จะแก้ลูกเหนือก่อนพ่อ
้ ย คันคายรีสอร์ทเฮา กิกี้
ให้หน่อยให้หนอม
เออแกะที่ไหนเดี๋ยวพอจะแกะให้
นั่น ที่ได้แล้ว
เดี๋ยว
ห้ามแกล้งอีกเด้อ
แนวมาเช็ดดากก่อน
เธอไปนั่งคุณอีกข้างหนึ่ง
มึงบ่แกะให้ขาบอก
อ้าว
แกะให้
กิกี้ แก้วเอ้ย
แกงไป
แก้ว หนูแก้วเอ้ย เฮ้อ อุ่นบ่เมื่อคืนนอนอุ่นดีบ่
เขาการงูเหิน
บ่ต้องมาเขินดอก <laughs> เขินผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวเหนือ ผู้สาวจอย
เราอ่ะ
ผู้บ่าวเหนือผู้สาวจอย
นี่เบ้าเหนือ
อืม อืม อืมอ้าว
ไม่เกี่ยว
ให้กิน
กิกี้แก้วเอ้ย หนูแก้ว
อยากกินข้าวหมาก
เอากินเลยกินเลย
แบบตุ๊บ
ให้น้องกินน้ำแหน่
ต้มยำกัน
ไปเบิ่งเพิ่นมัดเข่ากัน เป็นไหนยายหอม คือบ่ โอ้ยอันนี้จะมัดง่ายกว่า ยายจกเกี่ยวก่อน เออ เฮ้ยก็ได้อยู่ตัวนั้น
เอาได้อยู่มันนานแล้วมันเฮ็ดบ่เป็น ชื่อแล้วมันจะมาคออยู่
ใส่ถุงมือเนาะ มื้อนี้สิแล้วอยู่ดอก <coughs> เที่ยงนี่ก็แล้วนะยายข่อยว่า เที่ยงนี่ก็แล้วว่ะ
เรื่องเกี่ยวจากสามคน
เออข่อยสิมาเกี่ยว สามคนเฮานี่แหละ
โอ้ยแล้ว
เกี่ยวมันแล้วเที่ยงเลย เอ้ยก็ขอให้นั่งหน่อยก่อน เกี่ยวตอนนี้เนาะดีเนาะข่อยว่าเนาะ
เดี๋ยวสิไปเกี่ยวเขาเยอะดิมันสิบ่แล้วเนี่ยไปหาตอกมามัดเอา
มื้อยังมัดไกลดอก มันบ่ทันแห้งดีปานใดเด้อยาย
ชั่วโมงมันหลายแดดแล้วสามแดดสี่แดด โอ้สามแดด เกี่ยวเขาได้4 มื้อแม่นบ่ เกี่ยวเขาแต่วันศุกร์แหม
เออ
เออวันเสาร์ เพราะว่าวันศุกร์ไม่แยกไว้น้อยเดียวนั่นมัดนะ เช้าเดียว เช้าชั่วโมงหนึ่งเลิกชั่วโมงหนึ่ง หาเกี่ยวมาเกี่ยวเขาไหม
พอละติ
เฮ็ดยากเฮ็ดบ่เป็น
แล้วพ่อใหญ่นั่นเด้
เดี๋ยวเพิ่นก็มาอยู่มั้งบ่มาก็สิมื้ออื่นพุ่นล่ะ
เออ จีเขาจีก่อน เออก็สิปิ้งซีนเนาะ จีเขาจีกันบัดนี้ ปิ้งซีนจีเขาจีก่อน ข้าวเหนียว เต็มกล่องรถจีเขาจีกันบัดนี้ เอา ปิ้งหมู ปิ้งหมูเนาะกินกับข้าวจีแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ๋ย ปิ้งหมูข้าวจีท่าไข่แล้วเนาะจังหน่อยเนาะ ตี ฮะ นี่ล่ะน้อยข้านแล้ว กิ๊กกี้ <laughs> โอ้ยเว้ย เจ้าของจะไปเถอะ ของข้านแล้ว แก้วเอ้ย ข้านแล้วติลูก ข้านแล้วติ ใส่เกลือหรอบ่
บ่เอาเกลือให้
โอ้ย ไป พอแล้ว
โอ้ยโยดล่ะท่านได้ปิ้งอยู่ต้องกลมนะ
ใส่นี่ก็ได้ ปิ้งเทิงก็ได้ แต่ปิ้งไต่ก่อนแล้วว่าจะโยนหรือใส่เทิง ถ้าใครก่อนบ่
บ่ล่ะเนาะให้โยดล่ะเนาะถ้าใคร นี่โยดล่ะ คุยน้ำเขา
ปิ้งเลยบ่หมู
ปิ้งเลย
เนาะ
ปิ้งเลยปิ้งเลย
ปิ้งหมูกันปิ้งหมูก็จีก็จี ปิ้งหมูจีข้าวจีก่อนบัดนี้โอ้ย
จ้าลูก
เอาลูกลุกขึ้นนะเธอ เอาลูกขึ้นก่อน มันนั่งก่อน เออ
นะของเล่นมาให้น้องเหนือ ของเล่นมาให้น้องแน่
แม่ทำมาม่ากินเอง
เอออีหลามานั่งพี่
เด้อมาเด้อปั้นเข่าเด้อ
เหนือออกมาเล่นนั่งพี่ เออ
ปั้นสิปั้นเกี่ยวเขา
เอออยากกินอยากกินเห็นบ่ปิ้งหมูเป็นตาแซ่บบ่นี่
อยากกิน
กินปิ้งหมูบ่
อยากกินมาม่าก่อนอันนั้น เขาบอกมันแซ่บแซ่บรสเผ็ดเผ็ดของโปรด ไปกินเลยบ่เด้อ
โอ้ย
จะดังบ่
ได้บ่หนูมื้อนี้นะ
บ่หาหมกฟองบ่เห็น
<laughs>
ถ้าเจ้าไปลุยหมดล่ะ
เจ้าไปลุยเบิดแล้วบ่เถอะ
โอ้คือดังแต่เช้าแต่เราเตยเมยแต่เราบาดนี่
<laughs>
เป็นจังได๋ มันต้องประแดกท่าทั้งหมด
เจียวปลาแดกเนาะ
เออเจียวปลาแดกท่า
ก็หมูใหม่
ไม่ดอก
เอาคือว่าบัดเขา
การจะเล่นโทรศัพท์ของแม่ เบิดเหลือ24%อยู่
อืม
สองฟอนมันสิแล้วง่ายสิ
คนน้อย คนน้อยเอ้ย เฮ้ยสิข้านเหรอเธอข้านเหรอ เอ้าสิพากันปิ้งกินกันเด้อบัดนี้เด้อ
เบิ่งน้อง
สิสุก
แม่
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
จี้ค่ะจี้
ทำเขาที่
บ่ค่ะจี้
ไม่อยากกิน
ค่ะจี้
บ่มัก
บ่มักข้าวจี่มักมาม่า ติ
กับหมู
นี่เด้หมูนี่เด้
พ่อกายชิมมาม่าให้หน่อย
มาม่า
ใช่
นั่นเด้ก็เหมือนกันเด้
ไม่ใช่มันเผ็ดนะ
ก็บ่ต้องใส่พริกอะเนาะ
แยกกันตัว ของไอ้ใส่พริกของกันไม่ใส่พริก แยกกัน
หยดแล้ว
ไม่ใช้น้ำเกลือก็ได้
ใส่น้ำเกลือเอง โอ้ยลูกกันเลยโตนแท้เบิ่งน้องลูก
อยู่นั่นล่ะบ่เป็นหยังดอก เบิ่ง
น้ำเกลือก็ใส่ใส่เดี๋ยวมันจะเค็มตัว
ใส่รสดีตัวลูกใส่ซอสตัว
เนื้อ อย่าจับนะ
ก็เบิ่งน้องติน้องบ่ฮู้ดอกว่าจับบ่จับ
แม่
เหลืองแล้วบ่
น้องต้มไข่ไปแล้ว
เก่งแท้น้อง
ใส่น้ำครึ่งๆ แล้วก็ใส่ ครึ่งๆเท่านี้
น้อง
2 เม็ด แล้วก็ใส่ไข่
น้องต้มไข่เป็นแล้วว่าติ น้องหลา
ดังไฟก็ดังเป็น ลาก ลาก ลากพื้นก็ลากเป็น
อ้าวแล้วแล้วเฮา กิน ปิ้งหมูกับข้าวจี่นะจ๊ะ
ปิ้งหมู
เบิ่งข้าวจี่เฮา เบิ่งกันเด้อ
โอ้จกข้าวเหนียวแล้วลูก
เดี๋ยวดูกิน
น้องก็จกข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวจี่
พ่อเบิ่ง
ไม่กิน
เอา
เอากิน กินปิ้งหมู
ร้อน
แดด
เยี่ยมค่ะ
ขึ้นล่ะ
หิว ใส่กระเป๋าเดียว
กินเลย กินกับปิ้งหมูล่ะจอยเฮา
เอามือได้ลูก
แซ่บบ่ เนื้อแซ่บบ่ ให้หลายหน่อยเด้
หลานน้อยจกข้าวเหนียวแล้ว
แซ่บบ่จอย พอปั่นน้ำเนี่ย นี่ก็จี้นี่แหม
เส้นหน่อยๆอันจะปั่นข้าวเหนียว ให้มันติดมือมันจังมีเวียกเฮ็ด มันจังบ่เฮ็ดแนวอื่น <laughs> ให้มันแกะมือมันข้าวเหนียวใส่มือมันไว้
แซ่บ
จกจก ได้ไปกินนมปะ ทำลายศาสตร์หลายอย่างแล้ว ที่หนังก็จะติดแบบ
แซ่บบ่เหนือ กินข้าวจี่นะติ
บ่มัก
เนี่ย มันแข็งเต็ม แม่นบ่ เวลาว่ามันแข็งบ่
เป็นไปกินมาเบื่อ
กินดูเต็ม ป่วยปิ้งให้
ปู
ปู
ฮะ
ฮะ เขินนี่อย่างดูนี่ มาปั้นข้าวมา หนูเขิน เขิน เขินเฮ็ดหยัง
นี่ไงผู้บ่าว
เป็นผู้บ่าว
พี่ต้องเป็นผู้บ่าวบ่
ไม่ใช่ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไม่ต้องเขิน
เขาสิพากันมาง่ายบ่สิปิ้งซี้นมันสิเย็นก่อนวะ
โอ้ปิ้งกินโลด
อ๋อ
ถ้าเจ้าบ่ฮู้สิมาหรือบ่มาก็ปิ้งกินแต่เจ้าของหั่นล่ะปิ้งกินโลด
เว้ย ปิ้งแล้วนะกินแล้ว
สิเข้าไปอาบน้ำก่อน 8 โมงยายแตนก็สิมารับ
แซ่บบ่จอย กินกับผู้บ่าวติ กินกับผู้บ่าวเหนือติ
ผู้บ่าวเหนือ
เฮ้ย คนน้อยคนน้อยบ่อยากอยู่แล้วนะ เธอ คนน้อยเอ้ย
เดี๋ยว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  จ้า
เป็นหยัง
จ้า
ขี้มูกติ เหนือเอ้ยเหนือ บ่ปิ้งมันกินฮ้อนมันจังแซ่บนะ เบิ่งเนี่ยปิ้งสิ้น มายายมาปั้นข้าวก่อน
กินข้าวก่อนไปเกี่ยวข้าว อันนั้นต้องเกี่ยวข้าวแล้วจังค่อยว่ากันมื้ออื่น
อันใด
เขา กู้ละ
เออก็มื้อนี้ก็สิแล้วดอกเที่ยงนี่เอา
แล้วโอ้บ่แล้วดอกเที่ยง
เที่ยวแม่เที่ยงแม่
มีคนนะ
สามคนนี่แหล้ว
เออขันเก่งกันแล้ว
เสียเอาให้มันแล้วจังสิพัก สิขี้คร้านลงมาอีก
แม่นบ่
แม่น
คันพักแล้วบ่ลงเลยได้แม่นบ่
แม่น <laughs> คักแล้วบ่อยากลง เด็กๆ อิ่มหรือยังจ้าเด็กๆ กินข้าวอีกไหม
เขาอยากกินมาม่าเผ็ดนะพ่อ
หืม
กินแต่มาม่า
อยากกินมาม่าเผ็ด
อยากกินแต่มาม่าไหม
ใครกินใครกิน
ข้าวจี่
อยากกินมาม่า
นี่แหละ
อะไรนะกินข้าวอิ่มแล้ว
ไว้มาปั้นข้าวก่อน
กินข้าวแล้วว่าซั่น
คนปิ้งซีนไปถามไหม
ตอนเที่ยงค่อยกินกันแล้ว
เหม็นหอมเหม็น
โอ้
ไปถึง
เดี๋ยวเฮ็ดโฮมกินข้าวกัน ท่านไปกินพุ่นที่
กินพุ่นเดียวนี่ กินโฮมนี่แล้วยาย เธอมาตำปลาแดกให้แน่นะวะ จี้พริกตำปลาแดกให้แน่
เดี๋ยวให้ลูกนอนก่อนเอว
คือบ่จี้เดี๋ยวนี้
มันบ่มีแนวจำแหม ปิ้งกินแต่ซี้นมันก็บ่แซ่บว่ะ เบิ่งยาย เสือฮ้องไห้เฮา อีบีมันไปไสวะ
ไปบ้าน
มันสิมาเอามากินข้าวบ่นี่ เอ้ย เอาส่ำนี้พอเนาะยายเนาะ บ่ต้องสุกแฮงเนาะ
แป๊บเถอะ สุกๆ ดิบๆ นี่คน
นะ ปิ้งให้มันสุกก่อนบัดนี้
เอาหมอนเต็มไว้ที่
โอ้ย ตำปลาแดกยาย ใส่นี่ ผักชีเฮานี่แหม ผักชีลงไป หอมๆ ใส่บักกอกลงไปนี่ โอ้ คักนั้นมีบักกอกหาสวย
บ่ไปเก็บเว้ย นี่ต้นนี่ก็มี
เก็บบักกอกให้แน่ สู
มีถ้วยบ่
แล้วละเฮาบัดนี้
พี่น้องไปใส่เบิดเอามื้อเนี่ย
หายเบิดยังวะ เอ้ย อ่ะ ยายเฮา
ทำไมลูก
ให้มาม่าหน่อยอาจารย์
เฮ็ดมาม่าทำไมอ่ะ
หิว
เอาลูก คือเป็นจังซั่น
บ่ดอก บ่ดอก จอย เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้กิน ยายกินข้าวก่อน พ่อทำให้ไปนั่งก่อน
กินกับเนื้อบ่
บ่กิน กินมาม่าเนี่ยแหละ ต่อไป
เดี๋ยวฝ่ายการไปนั่งก่อน เดี๋ยวพ่อทำให้ เจ้าของกินไปหลายแล้ว
บ่ ไม่ได้ทำให้ ปิดตา
วางลง แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนก่อน
หมุนก่อน หมุน หมุนหน้า หมุน หมุน
แซ่บบ่ยาย
ใครทาเนี่ย เออ เผ็ด
หลับตา หลับตา อย่าหมุนดิ
สุดยอด มื้อนี้คือสิแดดคักแท้วะ ยาย
มันอยู่ป่า
ลืมตาได้นิดนึง